หรือยังเนี่ยนะครับ ครับก็อย่างที่เห็นชื่อคลิปนะครับ มันคือผมตีให้ในแบบบอกฟุต ไม่ใช่รีเซ็ตตัว แป๊บนึงนะครับ จะลดให้เหลือหนึ่งเลยแล้วกัน จะได้ยินเสียงนะครับ ก็จะได้ยินเสียง วันนี้ก็เป็นวันชิวๆครับไม่รู้จะหาอะไรครับก็เลย ทำคอนเทนต์มั่วๆ โอ้ พูดไปเรื่อยครับ เสียงดังยังไงต้องขอโทษนะครับเสียงเขาน่าจะถ้าเกิดเสียงมันดังมากเกินไป ก็ปิดเสียงให้หมดเลยดีกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเสียงมันดังมากๆก็ไม่เป็นไรดีกว่า เลเวล40แล้วเลเวล340แล้ว วันนี้ก็กะให้เลเวลถึง350ครับ จะได้ตีบอสใครยุทธสักทีใครยุทธหรือว่าใครยุทธนะก็ชื่อคล้ายกันเหลือเกิน บอกสกิลแรกเสร็จแล้วว่าจะเสียงดังไป เอาไหนแล้วอ๋อ เสียงยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ พยายามทำให้ดีสุดแล้วครับ แต่ที่ตัวนี้เสร็จก็จะให้ซื้อนะครับอย่าถ้าเกิดมีใครก็ได้ก็เสียของได้ด้วยนะครับ ขอตีบอสไปเรื่อยๆครับ โอเคบอสตัวฝั่งก็ไม่เกิดแล้วงั้นย้ายเซิร์ฟดีกว่าครับ ถ้าเกิดเปิดฮาคิสังเกตแล้วมืดยังไงต้องขอโทษนะครับฮาคิสังเกตพอมันเปิดแล้วมันมืดละ <coughs> แต่เพื่อนผมเห็นของดำอยู่แถวๆนี้นะเมื่อกี้ตอนที่ผมสู้กับไอ้ตัวแรกอะ ไอ้ตัวรองสุดท้ายรองบอสอะครับนั่นแหละ รองบอสของโอเคมาแล้วก็บอสทุกตัวเศร้าครับ แล้วก็ไอ้ตัวที่ผมตีไปเมื่อกี้แหละ เลยเปิดฮาคิสังเกตแล้ว สวยก็ เปิดไป โอ้ เขาก็ต้องขอไปนะคะไปหาเซิร์ฟอื่นกันไป ไปหาเซิร์ฟก่อนเลย ช่วงผมน่าจะตัดเป็นแหละถ้าจะพอตัดได้ช่วยดี แต่ถ้าเกิดตัดไม่เป็นแล้วก็ ไม่ต้องตัด ได้กระแสตอบรับดีเดี๋ยวผมตัดใหม่ผมทำใหม่แน่นอน ขนาดอ่ะ <coughs> ทำเถอะ แบบนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวมันยังเหมือนเดิมใช่ไหม ใกล้จะถึงเฮ้ยเดี๋ยวว่ามีคนตีไปแล้วเฮ้ยโดฟามิโก้เกิดได้ผมตีโดฟามิโก้ไปครับ เดี๋ยว เฮ้ยไม่ใช่บอสโดฟามิโก้ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆแล้วครับจะดูกระแสครับไปตีบอสคายุทธหนึ่งตัวแล้วก็ปิดคลิปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้รักษาที่ปากเก มีที่สองครับ เสียงของหัวเสือนี่ทุก skill ไม่ดังหมดเลย รู้สึกกังวลมากเลยครับ เราจะเข้า skill แรกครับเสียงดูดังหน่อย อะไรก็ต้องขอโทษครับ โชคดีว่ามีปิดเพลงอะไม่งั้นผมก็คงจะต้องปิดแบบปิดเสียงเพลงด้วยครับแบบจะต้องปิดเสียงทั้งหมดเลยเกมนี้ แต่ถ้าเกิดเสียงมันดังอยู่ผมก็จะปิดเสียงทั้งหมดครับต้องขอเดี๋ยวพอโตขึ้นไปผมก็ซื้อใหม่แหละ มั้ง เออโอเคฮะที่สุดจ้า ดู บอสของเกาะอิมเพลดาวนี่ค่อนข้างกระจอกครับกระจอกมากๆเลย ก็ถึงจะต้อง แต่ก็คูณสองอยู่เราก็ช่วยได้เอ้ยแค่นิดเดียวละเหลือแค่ตีอัดตีบอสตัวนั้นก็อาจจะจบแล้วครับ คลิปสั้นๆครับ ผมยังไม่ได้ ผมไม่สามารถลงคลิปยาวมากกว่า15 นาทีได้เลยเพราะว่า ยังไม่ได้ใส่เวโทรแล้ว ไม่เสียใส่ด้วย เดี๋ยวตัวที่ค่อยใส่ครับ เกต ตีตัวนี้เสร็จก็อาจจะจบแล้วครับเดี๋ยวไปตีเออ ถ้าเกิดได้ทีได้สัก เท่าไหร่เนาะเออช่างมันเถอะคงเป็นไปไม่ได้ วัดไปแล้ว ก็เลยบอกว่า ที่อะไรวะเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่คนละฝั่งจริงๆนะ ไม่ต้องพูด น้ำมูกดิ ดูตัวนี้เสร็จแล้วก็เลเวล350ตื้อ แต่เนี่ยไปดูกัน โอ้ยเสียค่าไป230เลย เอากล้องประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เลเวลขึ้นสูงตัวนี้ครับเปิดผมจะ set spawn ไว้นะ ผมจะ set spawn ไว้ที่เกาะนั้นไว้ ไปกันเลย ได้หลุดพ้นจากเกาะอิมเพลดาวแล้ว เดี๋ยวขอเช็ดน้ำมูกก่อนแป๊บนึงครับไปน้ำมูกโอ้ย เปิดทางที่สังเกตเอาไว้ดีกว่าครับเดี๋ยวเบื่อมีใครมาตี เห็นน้ำมูกอยู่มีปัญหาละ ไม่ได้ขอขึ้นอยู่บนที่สูงก่อนนะครับตอนนี้ ก็อยู่ตรงนี้แหละครับใกล้สุดแล้ว โอเคครับเราแล้วเดี๋ยวเราจะมาซื้อบอสคาวุธตัวแล้วก็ปิดคลิปกันเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องอัพ stat ไว้ก่อนบอสนะคะยึดน่าจะเก่งกว่าบอสที่เกาะเอพีเราเยอะนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เอ๊ะ ไหนละถ้าเกิดยังสู้ไม่ได้เดี๋ยวผมค่อยอัพ stat เพิ่ม เก็บ stat เอาไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมจะอัพอะไรมันก็จะได้เยอะ ที่จริงก็จะอัพหมดเลย โอ้ยบอสอายุเกิดพอดี น่ากลัวว่ะไม่เคยสู้บอสเลย แต่คนสวนตีกับการตีบอสแล้วก็ตีครับ ผมไม่ค่อยตีเท่าไหร่ คนอื่นก็ตีบอสดีครับแต่ว่า คนนี้ก็ดีอ่ะโอ้โหแรงจริงด้วย ไม่เหมือนกับเกาะอิมเพลดาวเลยครับ นะ ทุกอย่างสู้ผมได้ โอ้โดนหมัดเต็มๆเลยไม่ได้หลุดตรงๆเลย ตายไปเรื่อยๆตายแล้วตายไปเรื่อยเดี๋ยวฆ่าเผื่อไว้เลยถ้าเกิดจะตายแบบ โอ้ยแหลกแหลก ตายได้เลยวะผมอะ มันติดคอ ดีว่ะมีคนช่วยได้ เฮ้ย skill ของใครอะ โอ้โห เข้าไม่ได้เลยอ่ะผู้ มีคนช่วยตีผมด้วย โอ้จะตายโอ้ โอ้ดีนะไม่โดนว่ะ เกือบตายเกือบตายเกือบตายเกือบ เอ้ย เมื่อกี้เกือบตายแล้ว ไม่ค่อยดีครับเกมไม่ค่อยดีครับเกิดมา ประการใดต้องขอโทษด้วยครับเดี๋ยวจังหวะยี่วาบเลย โอ้โอ้ตายเลยตายเลย อุ้ยอันนี้น่าจะลาวานะผมไปเข้าใกล้ดีกว่าเดี๋ยวจะตาย เออนี่แหละ skill ที่3 skill ตัวซีเนี่ยโคตรมีประโยชน์เลย เฮ้ย โอ้ย 359 หัว ไม่เป็นไรครับยังไงผมก็น่าจะได้ ไปเลยนะขอปรับมุมกล้องก่อนมุมกล้องสายตาครับ ลืมเปิดฮาคิสังเกตด้วยเลย <laughs> ขี้ลืมจริงเลยผมมืดอะ มืดมากเลย มาใกล้ตายแล้วขอรับผมเลยละกัน level up ขึ้นรัวๆนะครับโอ้โห level up ขึ้นรัวๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคจบละไปแล้วครับฟูไปแล้วไปแล้ว ก็ขอปิดร้านหรือว่าไม่ปิดร้านที่ดีไม่ปิดร้านที่ดีกันดีกว่าครับ โอ้ยหัวจะกระโดดออกไปไม่ได้เลยเนี่ย เอาละครับมาปิดร้านที่ดีกันดีกว่าสวยๆงามๆ เอาหายลงมาใหม่อีก ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่า กดไลค์อ่ะใน คลิปเนี่ยมันจะแพร่ออกไปใน โลก ใน YouTube ได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดคนกดไลค์คนดูน้อยเนี่ยมันจะไม่ดีนะครับขอแค่ไลค์ไม่ต้องติดตามก็ได้ครับพวกนั้นมันฟรีครับ ขอบ๊ายบายไปก่อนเลยนะครับไปแล้ว โจ